สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษา ที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮอกระจาย <laughs> วันนี้มาดามมดมีศัพท์ซ่ามาแรงมาฝากอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งคำคำนั้นคือคำว่า ได้อีก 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 มีความหมายตรงตัวว่า สามารถมากขึ้นกว่านี้ ได้อีก เวลาเราพูดนะคะ ก็จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า มากมาย มากเหลือเกิน ใช้ต่อท้ายคำพูด เพื่อเน้นให้รู้สึกว่ามันมากมาย มากเหลือเกิน มากได้อีก ยกตัวอย่างว่า ถ้าสวยมากนะคะ เราก็จะพูดว่าสวยได้อีก ถ้าอร่อยมากเราก็จะพูดว่าอร่อยได้อีก แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอีกแล้วก็ ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
นี่น้ำเค็ม เมื่อวานเธอขโมยกางเกงพละเราไปใช่ปะเราไม่มีกางเกงใส่กลับบ้านด้วยเธอรู้ป่ะเราไม่ได้ใส่กางเกงในมาด้วยอะอะไรกันอะเคพูอย่างนี้ได้ยังไง ฉันจะไปขโมยกางเกงวอร์มเธอได้ยังไงกางเกงวอร์มเธอทั้งขาดย้วยเป้ายาดำเหม็น คิดแท้ทั้งหมดแล้วมันสกปรก
ได้อีก อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมติว่าดิฉันกำลังซ้อมร้องเพลงค่ะ โอ้ยเพราะ เพราะ มันเพราะได้อีก งั้นเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะคำว่าได้อีก มีความหมายว่ามากมากมากที่สุดสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วค่ะ แล้วพบกับมาดามมดได้อีก ในวันพรุ่งนี้ทาง Play Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ